สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับ มีข่าวแว่วๆมาว่า พี่มานาสตอรี่เป็นอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นกับ คุณมานานะครับ
พี่มานารู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วใช่ไหม เมื่อเช้าหนักแต่ตอนนี้รู้สึก
ขยับตัวได้อยู่
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็พร้อมแล้วแต่ว่าถ้าเอาขึ้นรถเย็นไปก็น่าจะกว้างอยู่ไง
อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาพี่เต่าออกจากถ้ำแล้ว
ด้ว่ย
สวัสดีพี่เป็นยังไง
อ้าวสวัสดี
ได้ข่าวว่า
นี่แล้วกลับมาปวดหลังอีกแล้วตอนเนี้ย
โอ้ เงินนะมีไหมฮ่าฮ่าฮ่า
อาการเดิมเหรอ
การเดิม
อ๋อ ยืนนานหรือยังไงเมื่อวาน
หนักเขายกของหนักไง
เมื่อวานไปยกนี่แหละ
อ๋อ
ยกม้าหินอ่อนนะหนัก
อ๋
ช่วย
มากเลย
อ
แล้วคนน้อยด้วย
อืม
มีแมงกะบี้แล้วก็พี่มนาแล้วก็พี่แดงสาม
อืม
โอ้ยแต่ว่าม้า
คน
อืม
หินอ่อนเนี่ยหนักมากเลยเนาะ
โมโหไม่ใช่เบาๆนะคะหนักมากๆเลย
อืม แล้วยกไปแล้วยกกลับมาคืนหรือยังไง
อืม ยกไปแล้วก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละดูจากท่าทาง
ยังอยู่ ยกขึ้นรถ ยกขึ้นรถเสร็จแล้วก็ยกลงอะค่ะยกลงแต่ว่ามันก็หนักนะยก
อืม
อาจจะได้ไปยกอีกทีหนึ่ง
ของหนัก
แหม
เออ
ดี
อันนี้ขอบายนะคะเรายกไปขอยกไม่ขอไปยกกลับอะค่ะ
อืม
เอา
ใครจะอาสาก็เชิญตามสบายนะคะ
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นยังพี่ดีขึ้นเยอะยัง
นี่อาการปวดไม่มีแล้วเพราะว่ากินยาพี่ก็กินยาไปก็นอนพักผ่อนไปยีบนะ
อ๋อ
อื
อืม
มหลับได้หลับแล้วงีบหนึ่งเนาะ
อืม
แต่ว่าลุกนั่งลุกอะไรก็นี่แหละอย่างที่เห็นนี่แหละน่าจะดีขึ้นอยู่หรอก
อืม อืมไงก็ขอให้หายไวๆนะพี่นะ
ครับ
ได้กลับมาลุยต่อ
ครับ
กินข้าวกินปลายัง
กินแล้วเมื่อเช้าข้าวเที่ยงเนี่ยข้าวเที่ยงก็มีช่างเดียวซื้อปิ้งไก่มาให้
นี่นะก็มาเยี่ยมมายามพี่มานานะฮะ
อ๋อ
รอดูอาการไปก่อนสักวันหนึ่งเนาะ
ครับครับ อื
โอเค
ม อืมโอเคถือโอกาสได้นอนพักผ่อนเนาะ
ตามความสมัครใจนะ
พัก
ครับ
อ่า
นี่ก็
ถือโอกาสพัก
นี่เพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์เรานะครับ
ค่ะเจนจิรา
ก็
<laughs> ครับครับครับเจนเจ
ชาแนลค่ะ
ครับผม
รากับในโพธินะครับ
ยาสีฟันเจนเฮิร์บ
ครับจะแวะมาดูอยู่ตลอดทุกชั่วโมงอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังมีนายโพอยู่ตรงนี้นะคะ
สำหรับ คลิปนี้นะครับ
ภาพมานะ
ครับคลิปนี้เต่าทองชาแนลมาแวะเยี่ยมเพื่อนๆกัน
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมไลค์กดติดตามกดกำลังใจเต่าทอง
เดี๋ยวผมว่าจะชวนไปยก แคร่อยู่บ้านซะหน่อย
ชาแนลด้วยนะครับ
เฮ้ย
จะดีเหรอ
สวัสดีครับ
เจ็บแล้วตอนเนี้ย
อะไร